ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวนี่เลยครับผมเคส UAG ที่ใส่กับเจ้า iPhone 13 นะครับ จะเป็นตัวพาร์ทมาเนาะก็โอเคครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบตัวเคส UAG มากๆเลยนะครับ ใช้มาตั้งแต่โอ้โหนู่นเลย สมัยใช้ตัว Samsung Galaxy S8 มาเป็น Note 9 ก็ใช้เคส UAG เปลี่ยนมาเป็น Note 10 Plus ก็ใช้ UAG เปลี่ยนมาเป็น Note 20 Ultra 5G ก็ใช้ UAG แล้วก็ตัว iPhone SE เนี่ยผมก็ยังใช้ UAG อยู่นะครับ เป็นคนที่ชื่นชอบมากๆเลยหนึ่งแหละผมมองเห็นถึงความคุ้มค่าครับ ผมซื้อครั้งเดียวจบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ แล้วก็ 2 ในเรื่องตัวรูปร่างหน้าตาที่มันดูบึกบึนดูแข็งแรงดูทนทานดีนะครับ อาจจะไม่ถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ชอบบางๆเนาะแต่ว่าตัวผมเองแล้วผมชอบสไตล์นี้นะครับผมก็นี่คือตัว iPhone SE รุ่นที่ 2 นะครับที่ผมใช้มาประมาณ 1 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูสภาพ ตัวเคสนะครับผมถอดเข้าถอดออกบ่อยมากๆเลยเนาะเพราะว่าต้องเอามาทำรีวิวนะครับเนี่ยก็ยังแน่นกระชับดีนะครับ ตัวยางแล้วก็ยางด้านบนเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแน่นเขาแข็งแรงเขาจะปกป้องตัวเครื่องเรานะ เนี่ยครับ ก็ใช้มาเนาะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรอยตามสภาพเลยครับเพราะว่าเขาเป็นพลาสติก แต่ว่าโดยรวมแล้วผมยังพึงพอใจนะครับ แล้วก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับสำหรับเคสตัวนี้เนาะ นี่ก็เลยแบบว่าติดอกติดใจครับ ราคาก็ถามว่าแพงไหมผมว่าแพงนะ โดยส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าแพงมากๆเลยนะครับสำหรับราคาของเขาเนี่ย ตัวนี้นะครับผมซื้อมาในราคา 1,590 บาท แต่ว่าถ้ามองจริง ๆ แล้ว เวลาเราใช้งานเนาะใช้งานได้แบบมันใช้งานซื้อทีเดียวแล้วก็ได้แบบยาวนานเลย 2 แล้วก็ในเรื่องการปกป้องตัวเครื่องในเรื่องแบบของตัวแบรนด์เนี้ยก็โอเคว่าผมมองว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ 3 ในเรื่องตัวการรับประกันเนาะตัวนี้นะครับผมซื้อหน้าร้านคอมเซเว่น1,590 บาทเขาประกันให้ 1 ปีนะครับ แต่ว่าต้องเก็บใบเสร็จแล้วก็ตัวกล่องไว้ดีๆเนาะถ้าเคสมีปัญหาอะไรก็เอาไปเคลมกับเขาได้ แต่ว่าประกันตัวแบรนด์นะผมเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าเขาประกัน 10 ปีเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องเคลมกับทางเว็บไซต์เขาเองครับผมก็จะเป็นตัว UAG แล้วก็เป็นตัวพาร์ทมาเนาะแล้วก็ตัว New iPhone 6.1 นิ้วนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะใส่กับ iPhone 12 ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวขอบของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมเนาะเป็นเหลี่ยมนะครับผมก็ตัวกล่องเขาจะประมาณนี้นะครับ ขอบตรงนี้เนี่ยครับเขาจะเป็นเหลี่ยมครับเขาจะเป็นเหลี่ยมแล้วก็สามารถใส่ iPhone 12 ขึ้นมาได้นะครับ เนี่ยครับพอเรามองดูแบบนี้แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว iPhone SE ผมว่า iPhone SE เนี่ยจะดูหนาแล้วก็ดู แบบบึกบึนกว่านะครับ แต่พอมาเป็น iPhone 13 แล้วตัวเครื่องมันใหญ่เนาะเขาก็เลยทำให้ตัวเคสเนี่ยมันดูบางลงดู soft ลงนะครับ นี่ โดยรวมแล้วปกป้องเนี่ยครับตัวพลาสติกผมชอบนะ เวลาเราใช้ไปนานๆ แล้วมันไม่ย้วยมันไม่ยืดนะครับ เนี่ยครับตัวปุ่มต่างๆเนี่ยก็เห็นไหมครับเขาออกแบบมาดีมากๆเลยนะสมราคามากๆเลยนะครับ 1,590 บาทแล้วก็มีหลายรุ่นหลายแบบให้เลือกด้วยเนาะแต่ว่าผมเลือกเป็นตัวนี้ครับผมชอบเพราะว่ามันดูคลาสสิกมันดูแบบแบบเดิมๆดีครับเดี๋ยวผมจะลองใส่กับ iPhone 13 ให้ดูนะครับสำหรับตัวเครื่อง iPhone 13 เองนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเอามาใส่เคสเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหาฟิล์มมาติดด้านหลังเนาะไม่ว่าจะเป็นฟิล์มธรรมดาหรือว่าฟิล์มเป็นลวดลายก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะครับแต่ก็อยากให้ติดนะครับเวลาเราใส่เคสไปเนี่ยมันจะมีเศษฝุ่นเล็กๆครับเข้าไปข้างในตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นแต่พอใช้ไปนานๆนะครับตัวฝุ่นพวกนั้นอ่ะมันจะมากัดขอบเครื่องของเราอะครับจะมากัดขอบด้านลงด้านหลังเนี้ยมันจะเป็นรอยเป็นจุดนะครับ การติดฟิล์มเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยถนอมในเรื่องตัวเครื่องของเราด้วยนะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยแกะออกมาเช็ดบ่อยๆเนาะทำความสะอาดบ่อยๆนะครับตรงขอบมันเนี่ยเวลามีฝุ่นเข้าไปสะสมมันก็จะกัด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 มันก็จะเป็นรอยนะครับเวลาเราอยากจะขายต่อเวลาเราอยากจะเปลี่ยนมือถือเนี่ยราคามันจะได้ไม่ตกนะครับอันนี้ผมแนะนำแล้วก็ในเรื่องตัวกล่องเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆห่อไว้ดีๆเลยนะครับเวลาขายต่อตัวกล่องก็สำคัญนะคนที่ซื้อต่อเนี่ยเขาก็จะได้แบบเฮ้ยรู้สึกดีเนาะมีกล่องมีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราไปขายแบบว่าพี่กล่องอยู่ไหนเอากล่องไม่มีครับทิ้งไปแล้วบางทีมีแต่ตัวเครื่องมันก็นะผมว่าความรู้สึกมันต่างกันนะครับอันนี้แนะนำจากประสบการณ์แล้วกันเนาะมาเดี๋ยวผมจะลองใส่เคสให้ดูนะครับ ก็ วิธีใส่นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยผมชอบใส่แบบนี้กึบกึบ กึบ นี่เรียบร้อยครับตัวนี้นะครับผมติดฟิล์มกระจกมาเรียบร้อยแล้วผมชอบ iPhone อย่างหนึ่งก็คือหนึ่งแหละในเรื่องตัวฟิล์มกระจกนะหาง่ายมากๆเลยครับราคาไม่แพงด้วย70 บาท 80 บาทนะครับสั่งใน Lazada เนี่ยยิ่งถูกเนาะก็ได้แบบโอ้โหดีมากๆเลยนะครับก็คือแบบเต็มจอเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้บ่อยๆครับเพราะว่าราคาเขาไม่ได้สูงมากนะครับถ้าผมใช้ตัว Note 20 Ultra 5G เนี่ยโอ้โหเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงเลยครับ700 800ครับเปลี่ยนทีนี้จุกเลยตอนนี้ติดฟิล์ม hydrogel อยู่แบบ มันยังไงไม่รู้คงต้องหาวิธีเปลี่ยนแล้วล่ะครับสำหรับตัวฟิล์มตัว Note 20 Ultra 5G ที่ผมใช้อยู่มันเป็นจอโค้งหาฟิล์มติดยากมากครับ นี่นะครับผมพอใส่เคสเข้ามาแล้ว ก็ เนี่ยครับประมาณนี้เลยเนาะก็ตัวขอบด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบสีดำนะครับก็จะเห็นตรงนี้เป็นสี Starlight เป็นสีขาวนิดนึงก็ดูปิ่มๆขึ้นมาก็โอเคครับดูสวยดูแปลกดีแล้วก็ขอบเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยหน้าจอก็จะโดนแบบ ตรงนี้ยกขึ้นมานะครับเขาจะปกป้องหน้าจอเนาะแล้วก็ตัวปุ่มต่างๆกดง่ายครับแล้วก็ปุ่มมิวตรงนี้ก็กดง่ายปุ่ม power ปุ่มล็อกก็กดง่ายครับผมกดง่ายนิดเดียวเลย เวลาจับก็แน่นมือกระชับมือดีมากๆเลยนะครับตัวกล้องเลนส์กล้องด้านหลังเนี่ยผมไม่ได้ติดอะไรเลยนะแต่ว่าผมต้องหา อะไรมาติดไว้อยู่กลัวมันเป็นรอยนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เวลาเราวางก็ตรงนี้เขาก็จะปกป้องตัวเลนส์กล้องเรานะครับ เวลาดูจากด้านหลังสีของผมเป็นสีขาว Starlight นะครับก็ประมาณนี้เนาะมันจะดูแบบดำแล้วก็อมขาวนิดนึงผมว่ามันดูสวยดูแปลกดีนะสำหรับตัวผมเนี่ยชอบมากๆเลยปกติผมจะไม่ค่อยใช้มือถือสีขาวนะครับแต่ว่าเราก็อยากเปลี่ยนใหม่เนาะปีใหม่แล้วเผื่อเจออะไรดีๆเข้ามาครับช่วงนี้ยอดวิวยิ่งน้อยอยู่เผื่อเปลี่ยนมือถือสีขาวแล้วยอดวิวจะเยอะนะครับเฮ้ยไม่เกี่ยวกัน <laughs> อันนั้นมันอยู่ที่คอนเทนต์ เนี่ยครับพอใส่มาแล้วผมว่าตำแหน่งของตัวอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เว้นช่องตรงดีนะครับก็สมราคาครับงานเนี้ยบงานละเอียดมากๆเลยนะครับ เวลาถือเวลาจับเนี่ยก็แน่นมือกระชับมือดีมากๆครับตามแบบฉบับของเขาเลยเรารู้สึกว่าเวลาเขาหล่นหรือว่าเขา ตกกระแทกเนี่ยมันจะโดนปกป้องด้วยตัวเคสก่อนนะแต่แนะนำก็ไม่อยากให้ตกหรอกครับเพราะว่าเวลาหล่นมาแล้วตัวเนี้ยครับตัวกล้องเขาเนี่ยตัวเซ็นเซอร์มันสำคัญเนาะหล่นกระแทกมาทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาหรือเปล่านะครับ นี่สวยมากๆเลยครับอยากให้เพื่อนๆดูรอบๆอีกทีนึงแล้วกัน power นะครับเลนส์กล้องด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม แฟบ ถ้าเพื่อนๆซื้อในช่องทางออนไลน์ก็อยากให้ดูร้านค้าดีๆแล้วกันเนาะดูร้านค้าอย่าไปดูที่ราคามันถูกมากนะครับเดี๋ยวจะเป็นของปลอมนะครับเพราะว่าตัววัสดุตัว feeling ในการถือของแท้กับของปลอมเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะ ผมได้ลองแบบใช้ตัวของปลอมดูแล้วมันวัสดุมันต่างกันครับแล้วก็เวลาเราจับเราสัมผัสเนี่ยเรารู้สึกถึงความต่างเลยครับ นี่ เนี่ยครับตัวปุ่มนี้กดง่ายมากๆเลยครับ เนี่ยครับตัวขอบของเขาก็ปกป้องตัวหน้าจอเราได้แบบเต็มที่เลยแล้วก็ติดฟิล์มกระจกกันรอยแล้วโอ้โหผมว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมมาเล่ามาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆรับชมรับฟังประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ใช้ iPhone 13 อยู่หรือว่าคนกำลังดูเคส UAG อยู่นะครับเพราะว่าราคามันก็แพงเนาะ 1,590 บาทหลายๆคนก็มาดูคลิปรีวิวเพื่อหาเหตุผลในการประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจ่ายไปแล้วมันจะคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าชอบตัวเคสที่มันบึกบึนดูแข็งแรงดูทนทานเนี่ยแล้วก็ใช้ได้นานๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับคุ้มมากๆเลยสำหรับตัวเคส UAG เนาะก็โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ